ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน สู่การรายงานการขอรับการประเมินเพื่อเลื่อนตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โดยนายอภิชาติ สุขเศรษฐ์ ครูโรงเรียนชลประทานสงเคราะห์ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต1 ผู้ขอรับการประเมินเกิดเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2529 ที่อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย จังหวัดนครราชสีมา เมื่อปี 2545 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย เมื่อปี 2548 ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาวิทยาการสารสนเทศ วิชาเอก สารสนเทศศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา เมื่อปี 2552 และระดับปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล จังหวัดนครราชสีมา เมื่อปี 2554 ได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่โรงเรียนบ้านหมัน อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา เมื่อปี 2556 และครูคศ1 ที่โรงเรียนบ้านหมันเช่นเดียวกัน เมื่อปี 2559 และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูคศ1 ที่โรงเรียนชลประทานสงเคราะห์ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เมื่อปี 2561 จนถึงปัจจุบัน รายงานผลการปฏิบัติงานด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ยอมรับ และถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณี และแบบแผนอันดีงามของสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎกติการะเบียบแบบแผนของทางราชการ โดยยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน รักษาความสามัคคีมีวินัย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน ด้านการประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้ขอรับการประเมินเป็นผู้มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า และมีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัด กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ผู้ขอรับการประเมิน ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารของส่วนบุคคล และของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ และยังประหยัด มัธยัสถ์ อดออม ด้านความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุน และร่วมกิจกรรมของวิชาชีพและทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาในวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการและวงการวิชาชีพ รักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างการปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม ด้านความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน เอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ และส่งเสริมแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หรือหวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้อื่นและผู้รับบริการเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมใหม่ ในการพัฒนางานในวิชาชีพ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน รายงานผลการปฏิบัติงานด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถสายงานการสอน ผู้ขอรับการประเมิน มีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนาหลักสูตร การนำหลักสูตรไปใช้ การประเมินและการปรับปรุงหลักสูตร มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติ มีความสอดคล้องกับหลักสูตร ผู้เรียน และบริบทของชุมชน มีการวัดและประเมินผล สอดคล้องกับจุดประสงค์และกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลจากการบันทึกมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ต่อไป ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติงานและผลงานที่ภาคภูมิใจ จากการปฏิบัติหน้าที่อย่างทุ่มเท เต็มที่และเต็มความสามารถด้านสายงานการสอน จึงทำให้ผู้ขอรับการประเมินได้รับรางวัลครูดีเด่น ประจำปี 2560 จากครุสภาเขตพื้นที่การศึกษา นครราชสีมาเขต 6 เนื่องในวันครูแห่งชาติ รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 68 ประจำปีการศึกษา 2561 ปี 2562 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1 และกิจกรรมการแข่งขันการสร้างเกมจากคอมพิวเตอร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รางวัลเหรียญทองเช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่าผู้ขอรับการประเมินยังได้รับเกียรติบัตรการผ่านการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และยังเป็นผู้สนับสนุนส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันกิจกรรมต่างๆ จนได้รับรางวัลอีกมากมาย ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ทุ่มเท พัฒนางาน และพัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์แก่สายตาคณะกรรมการ ผู้ขอรับการประเมินขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านมาณโอกาสนี้